มิงมิงมาแล้วจ้า
แม่แม่ช้างช้างอยู่ข้างหลังแม่เต็มเลย
เฮ้ยจริงด้วยสิพี่หมิง
แถมนะ
ช้างเยอะแยะ แม่รู้แล้วทำไมเขาถึงตามเรามาพี่หมิงเพราะนี่ไงมันเป็นสวน
เขาอยาก
สวนอะไรอ่ะพี่หมิงรู้หรือเปล่า
เรือเสา
มันเป็นสวนที่มีมีลูกเต็มไปหมดเลย
ช้างช้างด้วย
เห็นไหมไม่น่าเหรอ
มันต้องมีช้างไม่แบ่งขนมแน่นอน
เหรอแต่แม่คิดว่าเขาจะมาหาแม่เขานะ
ใช่ไงแม่
อ๋อตรงนั้นไงพี่หมิง ช้างมีตรงนั้นนะสองตัวเดี๋ยวเขาจะเอาเท้ามาเริ่มเพิ่มมาเหยียบเราเหรอถ้างั้นเราต้องรีบไปแอบแล้วนะแอบตรงนี้ได้ไหม
แม่แอบตรงนั้น
แอบตรงไหนอะ ไปแอบตรงใต้ท้องไดโนเสาร์นี่นะ มันใช่หรือเปล่าล่ะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตรงนี้เหรอ
อือฮึ
แอบตรงไหนอะ
ตรงนี้
แอบตรงนี้ แม่จะแอบตรงนี้นะพี่หมิงพี่หมิงเข้ามาแล้วอะลูก
แม่แม่เขามาเต็มไปหมดเลยอ่ะ
จริงๆด้วยพี่หมิงเราต้องแอบอยู่ตรงนี้แล้วนะลูก
เขาเข้ามารุมกินขนมลูก
โอ้ยจริงดิเขากำลังกินขนมลูกเหรอลูกเอาขนมให้เขาแค่สามเม็ดนะนะ
ใช่เขาวิ่งตามมาเลยเขาบอกว่ายัง เขาบอกว่าอิ่มแล้วแต่เขาโกหกอ่ะ
หรอช้างโกหกได้ด้วยเหรอลูก เหรอลูก
ทั้งมันฝึกสอนมา
ช้างเขาสอนมา เฮ้ย แต่แม่ว่าช้างคงไม่ทำร้ายแล้วหรอกไม่เป็นไรหรอกลูก
ค่อยไปซื้อใหม่เหรอ
ไปซื้ออะไรไปซื้อช้างเหรอ
อ้าวแม่ไปซื้อขนม
ไม่แม่บอกว่าเนี่ยช้างอ่ะเขาใจดีเขาไม่ทำร้ายเรา เขาอิ่มแล้วอ่ะเขาไม่ทำร้ายเราหรอก
แต่
แม่ว่าเราไปเล่นกันดีกว่า
แม่แล้วสวนสัตว์มันวิ่งมาได้ยังไงอ่ะดูดิวิ่งแตกตื่นกันมาเลยอ่ะ
มันก็ต้องมีมันก็ต้องมีสัตว์แบบว่าพวก
อุ้ยแม่
สัตว์ที่แบบว่าเขากินเนื้ออ่ะป๊า
เสือ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่หมิงเห็นเสือ เฮ้ยดูสิเสือวิ่งตามมาพี่หมิง
ป๊าป๊าเดี๋ยวนะฟ้าตาฝาดหรือไง
ไม่ตายเห็นเสือเสือ
เอาละ เดี๋ยวนะ
วิ่งหนีแล้ว
เย้ พี่หมิงเราต้องข้ามแล้วเร็วๆ
เฮ้ย
เราต้องข้ามสะพานแล้ว
หนูชอบลุย
เร็วๆเร็วๆ
ชอบลุย
พี่หมิงเราต้องข้ามสะพานแล้วเร็วๆ
เสือตัวใหญ่มาก
เร็ว
แม่คิดว่าเราต้องรอดแล้วอ่ะพี่หมิง
ป๋าเห็นเป็นสิงโตอ่ะอยู่ตรงโขดหินอ่ะตั้ง
เราจะทำยังไงล่ะ
ข้ามไปเร็วพี่หมี
เร็ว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 สิง
พี่หมิง มาตรงนี้แล้วลูกตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้ต้องล็อกประตูแล้ว
แม่ทำไมในป่านี้ถึง มีสัตว์อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะ
อุ้ยแต่ตอนนี้แม่ปลอดภัยแล้วป๊าเนี่ยแม่มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วอะตรงนั้นน่ะมันเป็น ไม่ จะไม่เยอะได้ไงล่ะป๊าก็ตรงนี้มันเป็นสวนแบบว่าทั้งเสือทั้งอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
แม่ งูมันกระโดดมา
ป๊าว้าว
อุ้ย หรือว่า เราจะหลุดเข้ามาในอีกมิติหนึ่งแม่
น่าจะใช่อ่ะป๊า
ใช่ไหม
ใช่ ถ้างั้นอะมันคงไม่เยอะแยะขนาดนี้อ่ะป๊า
แย่แล้วพี่หมิง เราต้องออกจากตรงนี้ก่อน เมื่อกี้เรามาจากตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
งั้นเราลองวิ่งกลับออกไปเถอะปามาเร็ว
พี่หมิงไปเร็ว
พี่หมิงวิ่งกลับออกไปเลยกับแม่
เฮ้ย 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 เฮ้ยพี่หมิงตอนนี้เรามาตรงนี้แล้วว่าตรงที่เดิมที่เรามาเลยอะสงสัยเราต้องปลอดภัยแล้วแน่นอนเลยอ่ะพี่หมิง
ไม่ใช่
เอาซะเราเหนื่อยเลยเราไม่ล่า แล้วป๊ากับพี่หมิง
ไปเร็วๆ ไป
สงสัยต้องโดนเสือกินไปแล้วแน่นอนเลยถ้าอยากรู้ว่าป๊าป๊าไปไหนนะ
ไป ไป คอมเมนต์มาเลย
ต้องรอคลิปดู ต้องรอคลิปต่อไป
คอมเมนต์มาเลยสองหรือว่าหนึ่ง
สองหรือว่าหนึ่งอะไรเนี่ย แล้วอย่าลืมเพื่อนๆกดติดตามช่องอามิงมิงทีวีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันก็มาเยอะๆนะ
หนึ่งทีวีนะคะบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามช่องมีทีวีนะคะบ๊ายบาย